คุยเรื่องไอดอลได้ไงงงนะคะเผยแพร่ BNK ให้คนญี่ปุ่น You this one this one her girlfriend also in Mimigumo จ้าสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วใน Channel meenisery นะคะ อุ้ยวันนี้มีคนมาร่วมทริปกับเราด้วยอ่ะ
My name?
Yeah.
Jin.
จริง
I'm Japanese.
คือหลาย ๆ คนน่ะที่มาอยู่ฟิลิปปินส์ก็อาจจะสงสัยว่า เฮ้ย อยู่ฟิลิปปินส์แล้วอ่ะต้องเซบูนะ ไม่รู้มีสาขาอื่นมีหรือเปล่านะ <laughs> เราอยู่เซบูไง มาอยู่เซบูแล้วเราจะหาอาหารไทยได้ไหมแล้วเราแบบคิดถึงอาหารไทย
อาทิตย์เดียวเองนะ
ไม่คิดแทนคนอื่นไงเราแบบเป็นห่วงคนอื่นว่าเอ้ยมาที่ฟิลิปปินส์เราคิดถึงอาหารไทยทำยังไงดี วันนี้มีนก็เลยจัดให้เลย ร้านอาหารไทยชื่อว่าสยาม
เสีย
Siam. ขอบคุณครับ
ว้าตื่นเต้นมากเพราะว่าอยู่นี่มาหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้กินอาหารไทยเลย
มีอาหารไม่เผ็ดเลย
ไม่มีพริกหาพริกไม่ได้ปกติมินชอบใส่แบบพริกนิดนึง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรามาร้านนี้ เพราะว่าเรามีเพื่อนที่เป็นคนไทยแล้วเขาก็แนะนำร้านนี้เขาบอกว่าเฮ้ยมันดีมาก แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าสมมติว่าเราอะเขียนออเดอร์เป็นภาษาไทยเราจะได้ลด 15% แบบคือดี จะได้กินอาหารไทยแล้วเอาต้มยำกุ้งเหรอ
เอาต้มยำกุ้งไหม
เขากินอะไรได้บ้างในต้มยำกุ้ง ถ้าหลายๆคนไม่รู้ว่ามีนกินมังนะ ก็จะรีวิวเท่าที่จะรีวิวได้ละกัน ส่วนราคาจะอยู่ที่แบบประมาณ 200 อะไร
มีปอเปี๊ยะสำหรับเวจเรียนด้วย
เอาสั่งอ่ะมารีวิวของเราต่ออ่ะอย่างต้มยำกุ้งซุปอย่างเงี้ย370 เปโซ มันต้องไปคูณ 0.6 อ่ะคำนวณเร็ว คิดไม่ออกอ่ะ222 บาท เขียนเมนูเป็นภาษาไทยเรียบร้อย เดี๋ยวเดียมส่งให้เขาแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ชามะนาว ชามะนาวเขียนไงอ่ะ
ใช่แค่เขียนชามะนาวไม่เป็น
ชาม คิดว่ามันคือชามะนาวมาโดยตลอด
ชามแบบชามข้าว โอ้ยตายแล้วจะเอาส่วนลดเขาเขียนเขาไม่เป็นจ้า
She look like my mother and I look like her daughter.
Really? What?
No, like she is more mature and I'm like
No! <laughs> ก็ไม่นะ คือจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองอองมากเลยนะ แต่พอมาเจอแคนปุ๊บไม่แล้ว
Like she has everything. When we came here, I don't have shampoo, I don't have soap, but she has everything. So mother can I have
<laughs>
my Doraemon?
การเมาส์กับเพื่อนคนญี่ปุ่น เขาดูยูทูบเบอร์คนไหน เขาก็แบบแนะนำ
เขาดูเราไม่ใช่
<laughs> เขาจะดูเรารู้เรื่องเหรอเอาจริง หรือเราต้องเปลี่ยนพูดภาษาญี่ปุ่น มาหนึ่งสองสามเริ่มโอไฮโอโกไซมัส
おはようございます。
วาตาชิวะมินเดส
私はแคนแคนです
เย้ จบแล้วอ่ะ ได้เวลากินแล้ว หิว นี่ผัดไทย แต่ว่าของคนอื่นก็คือเริ่มมาอันนี้ก็มีต้มยำด้วยปลาสามรส แล้วก็มีผัดผักตรงนี้ แล้วก็จะมีลาบไก่ แล้วก็จะเป็นต้มยำกุ้ง แล้วเดี๋ยวเราจะมีปอเปี๊ยะผักเพิ่มมาอีก นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วปอเปี๊ยะมาแล้ว
ปอเปี๊ยะผัก อาหารหน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเถอะ อร่อย เฮ้ย
Oh my god, so surprised. For me, it's too hot.
อ๋อ How about
It's real.
ต้มยำกุ้ง
<laughs>
Is it spicy?
Yeah, very spicy.
Is it delicious?
Yeah, very delicious.
Really?
Yeah, I like it.
โอเค รู้สึกรสชาติมันได้อยู่นะ แต่มันเผ็ดนะ ต้มยำอ่ะ
เอา
ถือว่าเผ็ดเหมือนกัน
มันเผ็ดนะแต่ว่ามันก็มีรสอื่นที่แบบว่าโดดออกมาด้วย
มันไม่ได้เผ็ดแบบ
แบบเผ็ดอย่างเดียว
จ๋าเผ็ดอย่างเดียว เมื่อกี้แคนกินกุ้งแล้วเป็นไง
อร่อยอร่อย
เหมือนของไทยปะ
เหมือนเป๊ะมันคืออาหารไทยอะมีน
นี่นะกินสั่งผัดไทยใช่ปะรสชาติเหมือนมักกะโรนีเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้ยเขาชอบผัดไทยที่รสชาติเหมือนสปาเกตตีอะไรอย่างเงี้ย
มันมีด้วยเหรอ
มีมันจะเป็นผัดไทยที่ทำเพื่อให้ฝรั่งกิน
คนญี่ปุ่นเขากินจนแบบหน้าแดงจนแบบหน้าออกน้ำตาไหลแล้ว เพราะคนญี่ปุ่นปกติเขาจะไม่กินเผ็ดๆไง อันนี้ถือว่าเผ็ดใช้ได้เหมือนกัน คิดว่าคนไทยทุกคนรับได้กับความเผ็ดระดับนี้
Actually, I like Korean food, but tom yum goong for me is too strong. Thai people always eat this food.
เช่น Yes.
I can believe it.
ไม่ชามะนาวเหรอมันเหมือน
Filipino in Thailand
น้ำมะนาว
and she has sister.
ที่ไม่ได้ข้นๆขนาดนั้น แต่ก็อร่อยดี ชอบตรงที่ไม่หวานมาก แต่ว่าไม่ได้แบบเปรี้ยวจัด
อิ่ม
<laughs> เร็วเวอร์
ยอมแพ้แล้วอะ
ทุกคน เมื่อกี้พอแบบกินไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันเผ็ดขึ้นอ่ะ เหมือนแม่ครัวไม่ยั้งมืออ่ะ
เหมือนเขียนไทยมา
อืม เขียนไทยมาแปลว่าคุณต้องทำได้ แต่ตอนนี้มีเริ่มอิ่มแล้วว่า
ทุกอย่างคือเยอะมาก อิ่มแล้ว
จริง อิ่มจริง
Why do you want to idol?
Why did I become an idol?
คุยไปคุยมา คุยเรื่องไอดอลได้ไงงง
ไม่เอาไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
เขิน
Do you know AKB48? Do you like them?
You don't know e-girl?
เฮ้ย เฮ้ย เริ่มสนุกแล้ว เฮ้ย เราเริ่มชอบเรื่องนี้แล้ว เขาเริ่มคุยเรื่อง แบบ
She love idol.
Yeah, I do like a YouTube channel about idol. Ah, I know her. Yeah, she's very cute. นี่ อันนี้คือคนที่คนนี้เขาโอชินะ คามิโอชิอะไรคามิ <laughs> นี่มีรู้จักคนนี้
วันลูกี้กิลินก็เต้นเพลง
เขาเป็น อ๋อ
ยูกิลิน
ใช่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 
ซื้อกระเป๋าให้
ไม่น้อยนะ There's like Waluki Thai version.
มิยุกิ
Have you watched it? Yeah, I will show you.
ขายของ
<laughs> เผยแพร่ BNK ให้คนญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะ
แม่งอยู่ตรงนี้คนนึง เป็นอดีตไปแล้วเข้าใจบ้างไหม
เธอเป็นอดีตไปแล้วเข้าใจบ้างไหม
พยาคนญี่ปุ่นดีกว่า ให้คนญี่ปุ่นดู Myujikki
She loves BNK48, but he just try to convince you.
Yeah, one, yeah, <laughs> one of her girlfriend also in Mimigumo.
No,
จ้า Myujikki Myujikki.
Your friend? Oh, oh, I don't understand this.
You don't have to understand. Is it cute or not?
Yeah,
Ah, yeah, cute, cute.
cute อ่ะถ้าไม่เกรงใจจะป้ายยาพี่เชอร์นะ <laughs> Do you know เฌอปรางเฌอปราง
ขายของอีกแล้ว
So far.
Yeah, my Kamioshi. Ah, I will show you this one, this one. Yeah.
Very cute.
More beautiful than cute.
More than beautiful. Can can. Not serious.
ใจจะ
ไม่เลยคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าพี่เชอร์สวยมากกว่าน่ารัก เออ ก็จริงนะ พี่เชอร์เขาจะออกแนวแบบคมๆอะไรอย่างนี้ ไม่งอนนะแคน
ไอ้
<laughs> ใครเป็นแม่ใครเป็นลูกงง
เป็นลูก
<laughs> เป็นลูกแต่ว่าลูกหัวแม่
มาม่า
ทำไมเป็นหมามา <laughs> ไม่อยากแก่ราคาเท่าไหร่คะ ทั้งหมดมัน1,083ใช่ป่ะ คนละ 478เฮ้ยไม่ถึง
286
300แต่สั่งมาเยอะมาก สรุปดีกว่า สรุปร้านนี้มันยังไงนะ
ถือว่าเป็นอาหารไทยที่ทำให้เหมือนคนไทยที่มาอยู่ที่เนี่ยหายคิดถึงบ้านของตัวเอง มันก็เหมือนอาหารไทยที่เมืองไทยอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าถามว่ารสชาติมันถึงกับเป็นแบบว่าว้าวหรือเปล่ามะนาวอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนของไทย
ว้าวไหม
100% อะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันก็จะแบบฝาดๆนิดหน่อย แต่ว่าร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเซบูนะคะ
เป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยก็แนะนำว่าเฮ้ยคิดถึงอาหารไทยอยากกินอาหารไทยจังก็มากินร้านนี้ได้ก็แนะนำราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์อะรู้สึกราคารับได้แล้วมันให้เยอะชอบตรงนี้
ใช่
แต่ว่าราคาอาจจะแพงกว่าพวกร้านอาหารฟิลิปปินส์ที่อื่นอะมันจะถูกกว่านี้ แต่ถ้ามันเป็นร้านอาหารไทยราคามันก็จะ up ขึ้นมา ขอจบคลิปการรีวิวอาหารไว้แค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อยากให้ทำอะไรก็เมนต์มาบอกด้านล่างได้ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
แฟนคลับแคนมาส่งเป็นไอดอลอีกวงหนึ่งค่ะ แคนก็เลยงอนแล้วน้อง SY51 นะคะ เย้ ทุกคนแคนโอชิน้องอาย ไปไกลเลย น้องอีกวงอ่ะ
ยูจุย
ไวรัสหัวใจ